วันนี้นะ princess จะมาทำแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้นะ ก็ไม่ใส่ซอสนะคะ
ค่ะ
แบบเรากินเองได้นะคะ
ค่ะ แกะกล่องเลยค่ะ ข้างในมีอะไรคะ มีอันนี้
เอาเขียนตรงไหนอะรถต่ออยู่ไหน
บอกเดี๋ยวเราต้องมาตัดอันนี้กันก่อนค่ะ
รถลงมาจากกันนี้เหรอ อันนี้ไว้ใส่น้ำเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องมาตัดอันนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ตัดให้
อ่ะ เราเริ่มจับทำเป็นไฟก่อนค่ะ เทผงเป็นไฟลงค่ะ
ขายได้จริงๆนะคนเด็กมันก็มาดูเราเนี่ย
เทใส่นี้
รวยไม่รู้เรื่องเลย
ว้า ย
รวยไม่รู้เรื่อง
หกพื้น
โอ้โห
หมดยังคะ
คุย ใส่น้ำ2ถ้วยค่ะ
ค่ะเทค่ะ
เดี๋ยว
เทเลย หนึ่งเอาถ้วยตรงมา
ใส่ถ้วย
เทค่ะ
ถ้วยที่สองค่ะ
เอาเก็บถ้วยไว้ก่อนค่ะถ้วยให้ยายค่ะแล้วคนค่ะใช้ช้อนสีชมพูคนคนเลย
คุย คงให้เป็นไฟเหรอ
ใช่หอมไหมคะมีกลิ่นไหม
หอม
หอมเหรอโอ้โห ได้ยังคะคนให้เข้ากันค่ะ
ปุยจิต ไปก้อนแล้วค่ะลองชิมดู
ว้าวอย่าเพิ่งชิมค่ะมันต้องเวฟก่อนค่ะ
เข้าอบก่อนค่ะก็มาทำเนื้อเบอร์เกอร์กันค่ะ
โอเคเริ่มเลยค่ะ
ฉีกยัง
ที่ของเบอร์เกอร์ลงค่ะ
เทให้ลงถ้วยนะลูก แล้วก็น้ำ2ถ้วยค่ะ
ส่งถ้วย
หนึ่งถ้วยเท
เทตรงนี้
เทเข้าไปลูกถ้วยที่หนึ่ง อีกถ้วยหนึ่ง ให้ตายายตวงให้
อันนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ เท ถ้วยที่เท่าไหร่คะ
ที่20ค่ะ
<laughs> ถ้วยที่เท่าไหร่
528ค่ะ
คนค่ะใช้ช้อนคนค่ะช้อนอยู่ไหนช้อนอยู่นี่
ไม่เจอปัญหาไม่เจอเป็นก็หยิบมีด
ค่ะคน ตึงตึงตึง
มันเยอะกว่า
มีกลิ่นไหมคะเป็นไงคะรีวิวด้วยสิคะ มีกลิ่นไหมคะ
นี่ อร่อยหอม น่ากินมากหอมมาก ใจฟังแบบนี้แล้วใส่พิมพ์ค่ะ
ค่ะใส่ช่องไหนคะช่องกลางนะคะ
ช่องกลางนี่เหรอ
ค่ะตักมาใส่ช่องกลางค่ะลูกช่องกลาง
ช่องกลางไหน
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
นี่เหรอ
ตักได้ไหมเอามือหยิบก็ได้ลูกเอามือหยิบ
ใช่ใช่เอามือหยิบเลย เอามือหยิบเลยลูก อ่า
ใส่กดค่ะ
กดให้ลงไป
กดอุ้ย กดให้เท่าๆกันสิคะลูกเป็นก้อนอะไร เราได้เนื้อเบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำอะไรต่อคะ
ใส่เตา
อบค่ะ
อบค่ะ
ค่ะ
อบ ต่อไปเราทำตัวขนมปังค่ะ
ค่ะ เทเลยค่ะ เฮ้ยเทให้หมดถุงนะคะแล้วก็น้ำสองถ้วยค่ะเหมือนเดิม
น้ำผงเกลือ
อ่า
ดื่ม
หนึ่งนับด้วยด้วยที่เท่าไหร่
20
<laughs> อ่ะหนึ่งอ่ะให้ยายต่อ ถ้วยหนึ่ง เตรียมช้อนไว้ค่ะ
นี่
อ่ะถ้วยที่สองก่อนถ้วยที่สองก่อนเทถ้วยที่สอง อ่าอ่ะคนค่ะ จึง โอ้ กลิ่นเป็นไงคะรีวิวด้วยสิคะ โอ้ย
เดี๋ยวก็เข้าตา
คน ไม่ต้องหรอกคน
อ่ะคนเลย
อ่ะก็แล้ว
เราก็ตับแป้งใส่พิมพ์นะคะ
จ้ะใส่พิมพ์ที่ว่างๆอ่ะลูกอ่านั่นแหละค่ะใช่ใช่ค่ะตักไป
นี่เหรอ
อ่ะตักอีกตักอีกให้เต็ม ตักอีกตักอีกตักอีกตักสิลูกตัก
ไม่ออก
เราทำเค้กกันค่ะ
เทค่ะ โอ้มีกลิ่นหอมไหมคะ หมดยังคะ
Yeah.
สำหรับชีสใส่น้ำแค่หนึ่งถ้วยนะคะ อ่ะ
น้ำหกแล้ว
น้ำหนึ่งถ้วย อ่ะคนค่ะ
ทุกคนนะ
ช้อนนะคะ
นี่เหรอ
ค่ะ
ก้นที่ฟางนะคะ
อ่าแล้วก็
เดี๋ยว
แล้วก็แบะแบะตัด ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวก็ใช้มีดตัดชีสค่ะ เอาออกมาล่ะ เอาออกเสร็จแล้วแล้วก็มาทำอะไรเอ่
แล้วก็มาตัดกันนะคะ
ย แต่นี่เหรอ
ค่ะโอเคค่ะอาหั่นใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ
โอ้ยต้องนั่งลง ต้องนั่ง แล้วก็ทำซอสมะเขือเทศกันนะคะ
ค่ะอ่ะเทเลยค่ะ ใช้สองมือ
กลายเป็นสีแดงบลูเบอรี่ สีแดงเป็นบลูเบอรี่เหรอ
ซอสมะเขือเทศค่ะอ่ะแล้วก็น้ำหนึ่งถ้วยค่ะ คนค่ะเอาช้อนคนค่ะอุ้ยสีอะไรคะนี่
สีแดง
อ่ะเอาช้อนคนค่ะเร็ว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 ทำมะเขือซอสมะเขือเทศเร็ว
จะเดือดแล้ว
อ่ะเดือดแล้วเร็วเร็วเร็ว
ตก
อ่ะคนสิคะคน
คนน้ำ เรื่องไฟใส่ยองค่ะ
อ่ะอ่ะใส่ค่ะทีละแท่ง เรียงสวยๆนะคะ
ใส่ให้หมดเลย
ครบยังคะโอ้ย แท่งหนึ่งค่ะ ไหนดูสิคะ โชว์สิคะ โอ้ยน่ากินจังเลยไหนโชว์ขึ้นมาหน่อยค่ะ เฮ้ย
ขนมปังใส่เนื้อใส่ชีส
วางค่ะ อันนั้นนะคะเอาขนมเอาวาง
ใส่นี้
เอาเนื้อวางขนมปังค่ะ
นี่วางนี่ลูกวางนี่แล้วก็ใส่ชีส
วาง อ่ะเอา
ก็ฉีกชีส
หยิบชีส
แล้วก็ขนมปังวางข้างบนค่ะ
เอาซอส ใส่ก่อนซอสใส่
เอาซอสใส่ลูกเอาซอส
ซอสใส่
นี่เหรอ
ค่ะเอาใส่ไปตรงชีสนะลูก ยายช่วยจับแล้วเสร็จแล้วก็ปิด แปะเอาเนื้อขนมปัง
ขนมปังวางค่ะขนมปังวางหนึ่งชิ้นค่ะ
อันนี้ควรจะอยู่ข้างล่างนะอันนั้นมันแหว่ง
นี่โอ้อันนี้สวยอยู่ข้างบนลูกอ่ะอันนี้แปะ
ปิ้นเอาแปะ โอ้โหสวยงามเราทำอีกอันนึงค่ะ
เอาเนื้อวาง
เนื้อวางใส่ซอสใส่ซอสกันก็ได้
แล้วเอาชีส
ทาโอเค วางชีส ค่ะ แล้วจะแล้วปิด โอ้โห สวยงาม
เราจะจัดด้วยค่ะ
เย่ไปเลยค่ะมาปักเบอร์เกอร์กันค่ะ
เนี่ย
ปักเบอร์เกอร์เลยค่ะ
เนี่ย
ปักลงไปเลยค่ะใช่ปักเลยทิ่มตรงๆทิ่มตรงๆ
เจ็ด
จับด้วยสิคะ ไอ้ เก่งมากเอาปล่อยปล่อยเลยพอแล้วค่ะ โอเคหนึ่งเอาปักอีกอันนึงค่ะ ยายตักซองโคลา ปักตรงๆค่ะ
เย้ ถ้ามันทำน้ำคนละครับเทนะ
เทใส่แก้วลูกแก้วน้อยน่ะ
เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะเท แล้วเอามาไว้ในถาดเหมือนเดิมค่ะ มาไว้ในถาดเหมือนเดิมค่ะวางค่ะ แล้วอันนี้ให้ยายช่วยเทยายเทแค่เต็มพอเดี๋ยวมันจะเดือดให้ยายเทให้นะคะเดี๋ยวดูนะ ดูน้ำโคลานะ
ป๊าป๊าป๊า
โอ้โห อุ้ยเดือดอุ้ยโคลา เห็นไหมคะดูดูฟู ดูดูดูน้ำโคลา ว้า
ใหญ่ขึ้นแล้ว
ว ใหญ่ขึ้นไหมคะน่าทานไหมคะ
ยังค่ะ
ยัง
ทำแต่เราค่ะเราก็ไปชิมกันค่ะ
กินเลยค่ะ รดน้ำหน่อยสิคะ โคลาอร่อยไหม รสชาติมันเป็นไงคะ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้วเบอร์เกอร์ล่ะคะรสชาติเบอร์เกอร์เป็นไงไหนชิมเบอร์เกอร์ ไหนชิมเบอร์เกอร์ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
ยกนิ้วหน่อยเลย
จริงหรือเปล่า
กดไลค์ให้พี่เสื้อด้วยค่ะ